ห้า อูลูรู ออสเตรเลีย อูลูรู โขดหินสีแดงขนาดมหึมา กว้างใหญ่ไพศาลกว่าเกาะ ตั้งอยู่ใจกลางประเทศออสเตรเลีย ตำนานนั้นเล่าว่าชนเผ่าผู้อยู่อาศัยกำลังจะตาย เนื่องจากสภาพอากาศกลางทะเลทรายอันร้อนแรง แสงอาทิตย์สาดบดบังเมฆ น้ำระเหยแห้งเหือด มวลมนุษย์จึงสวดอ้อนวอนเทพแห่งสายฝน และด้วยความเมตตาเธอจึงสัญญากับทุกคนว่าจะสร้างทะเลสาบอันกว้างใหญ่ ซึ่งแสงแดดจะไม่ส่องถึง จึงปล่อยสายฝนสาดกระหน่ำ แต่กลับเกิดการเติบโตของก้อนหินยักษ์กลางทะเลทราย ท่ามกลางความสงสัยของชนเผ่า แต่สุดท้ายก็ตระหนักได้ถึงกระบวนการทางธรรมชาติ ว่าแท้จริงแล้วนั้น โขดหินอูลูรูเกิดจากปริมาณน้ำฝนจำนวนมากที่ไหลและแทรกตัวอยู่ในผืนทราย ก่อตัวกันดันมวลดินทรายจากรากลึกให้ผุดขึ้นสู่ท้องฟ้า หรืออีกนัยหนึ่ง อูลูรูก็คือทะเลสาบที่ถูกแปรสภาพนั่นเอง หก Cave of Crystal เม็กซิโก Cave of Crystal หรือถ้ำคริสตัลแห่งเม็กซิโกประกอบด้วยกลุ่มคริสตัลธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สุกสว่างด้วยลำแสงจากแร่ยิปซัม ซึ่งยาวถึง สามสิบหก ฟุต ในตำนานเล่าว่าชาวนาผู้ยากจนคนหนึ่งได้ช่วยชีวิตเด็กหญิงซึ่งกำลังจะจมน้ำ และก็พบว่าเธอไม่ใช่เด็กหญิงธรรมดา แต่กลับเป็นเทพธิดาแห่งดวงดาว เหมือนฟ้ามาโปรดชาวนา เทพธิดามอบของตอบแทนเป็นคริสตัลอันล้ำค่าจำนวนมหาศาล ชาวนานั้นดีใจอย่างล้นเหลือ และด้วยความกลัวว่าใครจะมาขโมยไป เขาจึงขอร้องให้เธอช่วยซ่อนสมบัติของเขาไว้ในถ้ำลึก ห่างไกลจากสายตาผู้คน เมื่อเวลาผ่านไป ชาวนาผู้นั้นแก่ตัวลง และความจำเริ่มเลอะเลือน จนกระทั่งมาถึงวันสุดท้ายของชีวิตเขา เขาจึงเรียกญาติทุกคนมาเพื่อจะบอกเรื่องสำคัญนี้ แต่ว่าความทรงจำของเขากลับไม่มีเหลือ คริสตัลเหล่านั้นจึงถูกฝังไว้ในถ้ำนี้ตลอดกาล